สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยวันนี้มาดูการเคลื่อนตัวของตลาดคริปโตกันบ้างนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับตลาดคริปโตโดยรวมนั้นเนี่ยก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะ Bitcoin ทำให้ลุ้นนะครับ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งไปที่ระดับประมาณสัก เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับยังไม่สามารถทะลุนะครับที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับทำ เอ่อ lower high นะครับทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะว่ามีแรงส่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่แนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ประมาณสัก เก้าหมื่นสี่พัน เนี่ย ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้อยู่นะครับ ตัว Ethereum เองนะก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือ สามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช ได้อยู่นะครับ เป็นอีกแนวต้านสำคัญนะที่ Ethereum ต้อง ผ่านขึ้นไปให้ได้เนี่ยก็คือสักประมาณที่ สามพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช นะครับ ยังชนนะแล้วก็แนวรับและแนวต้านแนวต้านตรงนี้แล้วก็เด้งกลับลงมาที่ประมาณสัก สองพันแปดร้อย นะครับ ตลาดคริปโตก็ยังกล้าๆกลัวอยู่นะยังไม่ได้มีแรงส่งที่ชัดเจนนะครับ เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี เองนะหลังจากที่มี inflow นะครับไหลเข้าตัว Spot เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ มาติดต่อกัน สองสาม วันนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งแรงอีกหนึ่งแรงส่งนะครับที่ทำให้ เอ็กซ์ อาร์ พี เคลื่อนตัวขึ้นไปเกือบนะเมื่อวานเกือบที่จะทะลุนะครับที่ประมาณสัก สอง จุดสี่หก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้อยู่นะครับแต่ ก็ถือว่ายังเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะยังมีแรงซื้อนะครับกลับเข้ามาที่ ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี Spot อี ที เอฟ อยู่นะครับ โซน่าเองนะก็พุ่งขึ้นไปนะตามตลาดเช่นกันนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุแนวต้านนะที่สำคัญที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซนะครับยัง ขึ้นไปนะแล้วก็กลับขึ้นมาเด้งนะครับกลับลงมาที่แนวรับนะแล้วก็แนวต้านที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็ ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซอยู่นะครับ ตัวเอ่อ เอ็กซ์ อาร์ ตัว เอ ดี เอ เองนะก็ยังอยู่ที่ประมาณเส้น trend line สีเหลืองตรงนี้ที่ผม ขีดตรงนี้ให้เห็นอยู่นะครับ พุ่งขึ้นไปตามตลาดเหมือนกันนะ ก็ แต่ก็โดนย่อตัวกลับมานะที่แนวต้านนะประมาณสัก สี่สิบเอ็ดเซนนะครับ เป็นอีกแนวต้านหนึ่งนะที่สำคัญของ เอ ดี เอ นะครับ ตัว Dogecoin นะจริงๆก่อนหน้านี้ก็พุ่งขึ้นไปแรงนะสำหรับตัว Dogecoin นะครับ มีแรงซื้อกลับเข้ามา อี ที เอฟ เช่นกันนะเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพรวมให้เห็นนะตัว Spot อี ที เอฟ นะทั้งตัว Bitcoin X Ethereum เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ Dogecoin ด้วยเช่นกันเนี่ย เขาพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ ชนนะที่แนวต้านนะที่ประมาณสักสิบห้าเซนนะก็เด้งกลับมานะครับ ตัว บี เอ็น บี เองนะก็พุ่งขึ้นไปเช่นกันนะครับ บี เอ็น บี เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะที่ ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับก็ทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นนะครับ และก็ดูเหมือนจะทำจุดสูงสุด ที่สูงขึ้นด้วยนะทรงค่อนข้างดีนะมีแรงส่งค่อนข้างดีนะครับทำ lower high แล้วก็ higher high ด้วยนะสำหรับตัว XRP นะครับตลาดคริปโตโดยรวมนะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดหนึ่งสาม ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ต่ำนะกว่าเส้น ห้าสิบ weekly moving average อยู่นะสำหรับตลาดคริปโตโดยรวมนะครับ ตัว total two นะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดสองเก้า เหรียญ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับ total two ก็คือ มูลค่าตลาดคริปโตโดยรวมที่ไม่รวมมูลค่าตลาดของ Bitcoin นะ ยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly เอ่อเส้น ห้าสิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับ แล้วก็ total three นะก็คือมูลค่าตลาดคริปโตโดยรวมที่ไม่รวม Bitcoin และ Ethereum ที่ ครองตลาดอยู่เกินครึ่งหนึ่งนะของตลาดคริปโตโดยรวมนั้นเนี่ย ก็อยู่ต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ weekly moving average นะครับ การเคลื่อนตัวนะของ altcoin นะถ้าเกิดเราดูสัดส่วนนะมูลค่าตลาดของตัว altcoin ที่ไม่รวมนะตัว ที่ไม่รวมตัว Bitcoin นะครับ Ethereum และ Stablecoin นะครับเทียบนะกับมูลค่าตลาดตัว Bitcoin นะครับกราฟนี้ก็ชี้ให้เห็นนะว่า altcoin season นั้นเนี่ยมาถึงจริงๆหรือยังนะครับโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็ตลาด สัดส่วนโดยรวมอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสามสาม นั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับก็อย่างชี้เห็นว่า altcoin โดยรวมเนี่ยก็ยังทำผลงานได้นะไม่ดีนะกับกว่าตัว Bitcoin และ Ethereum นะครับส่วนใหญ่ก็จะถูกเก็บในเป็น Stablecoin ด้วยนะ ภาพภาพชัดนั่นเนี่ยที่จะเห็นเป็น altcoin season ที่แท้จริงนั่นเนี่ยเราต้องเห็นภาพนะครับที่ตัวสัดส่วนตรงนี้วิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องอยู่เหนือนะกลับขึ้นมาอยู่เหนือสัดส่วนนี้ต้องกลับขึ้นมาอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average นั้นที่อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสามสาม นะครับก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะต้องมาลุ้นกันว่าจะ ทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับเพราะเอาคอโดยรวมเนี่ยก็ถ้าเราดูในกราฟสิบสองเดือนเนี่ย เป็นสีแดงนะติดต่อกันมาสี่ปีแล้วนะสำหรับตัว altcoin นะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ดูเหมือนจะเริ่มต้นนะด้วยแท่งสีเขียวนะครับต้องลุ้นกันว่าจะ เป็นเขียวเหมือนกับในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ ส่วนอย่างที่บอกตัว Spot อี ที เอฟ ที่สหรัฐอเมริกานะครับเริ่มที่ตัว Bitcoin นะเมื่อวานนั้นเนี่ยติดลบไปนะ มี outflow ไปประมาณสักสอง สองร้อยสี่สิบสาม ล้านเหรียญนะครับ ก็ทำให้ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาแน่นอนก็ทำให้สภาพตลาดคริปโตโดยรวมย่อตัวต่ำลงมานะครับ Ethereum เองนะเมื่อวานมี inflow ไหลเข้ามามาสักหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ยังทำให้ Ethereum สามารถที่รักษาอยู่เหนือ สามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้อยู่นะครับ XRP นะเมื่อวานยังมี inflow ไหลเข้ามาต่อเนื่องนะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเก้าจุดหนึ่งสอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ยังมี inflow เป็นเขียวติดต่อกันมาเลยตลอดนะสำหรับตัว XRP นะครับตั้งแต่เปิดตัว Spot XRP อี ที เอฟ มานะยังไม่มีแท่งแรงเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นสัญญาณที่ดีในฝั่งตัวสถาบันนั้นที่ซื้อนะครับผ่าน Spot XRP อี ที เอฟ นะครับ Solana เองนะก็เป็นเขียวนะเมื่อวานมี inflow เข้ามาประมาณสัก เก้าจุดสองสอง ล้านล้านเหรียญนะครับ Dogecoin นั่นเนี่ยหลังจากนิ่งๆมานานนะไม่มีแรงซื้อผ่าน Spot Dogecoin อี ที เอฟ เลยนะครับ ในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มี inflow ไหลเข้ามาตัว Spot เออตัว Spot Dogecoin อี ที เอฟ นะ เอ่อในวันที่สองนั้นเนี่ยเดือนมกราคมนี้เข้ามา สองจุดสาม ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะวันที่ห้า เอ่อเมื่อวานวันที่ห้านะครับอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญนะก็ทำให้ตัว Dogecoin นั้นพุ่งขึ้นไปนะครับ นั่นก็เป็นภาพรวมนะค่า Fear and Greed Index นะของตลาดคริปโต อยู่ที่ราวๆประมาณสัก เอ่อ neutral นะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า นะครับ ก็วิ่งกลับขึ้นมานะ ถ้าเทียบเนี่ยจริงๆตัวเอ่อค่า Fear and Greed Index ของคริปโตเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดมาในช่วงวันที่ สิบเอ็ด นะเดือนเอ่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ระดับ neutral กลางๆนะครับ ประมาณสัก สี่สิบเก้า นะ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับการสำหรับการเคลื่อนไหวนะของตลาดคริปโตนะครับ เออจริงๆสินทรัพย์เสี่ยงนะอย่างตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นเนี่ย ก็ดูเหมือนจะใกล้ที่จะทำ เอ่อจุดสูงสุดด้วยนะสำหรับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ประมาณเกือบจะแตะ เจ็ดพัน แล้วนะครับ เมื่อวานนะจริงๆอยู่ในจุดที่สูงที่สุดทำ all time high ด้วยนะก็เรียกว่าไม่ได้สนนะครับ ว่ามีการบุกโจมตีนะครับเอ่อเอ่อมีการบุกจับประธานาธิบดีของเวเนซุเอลานะครับหุ้นไม่ได้สนนะก็วิ่งต่อขึ้นไปนะครับ จริงๆหุ้นเวเนซุเอลานั้นเนี่ยถ้าผมตามข่าวก็วิ่งขึ้นด้วยนะ เอ่อหลังจากที่มีการจับประธานาธิบดี ของเวเนซุเอลานะครับ NASDAQ เองนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน นะ ใกล้ที่จะทำจุดสูงสุดใหม่เช่นกันนะครับ ทำ lower high นะทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังชนแนวต้านนะที่ประมาณสัก สองพัน สองหมื่นห้าพัน อยู่นะ ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบแปด นะครับก็แข็งค่าขึ้นมานิดหน่อยนะครับในช่วง สองสามวันที่ผ่านมา ทองคำนะอยู่ที่ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ อืมย่อตัวลงมานิดหน่อยนะหลังจากแต่ก็ยังวนเวียนนะอยู่แถวๆจุดสูงสุดอยู่นะครับ silver นะเงิน ก็ เพิ่งทำจุดสูงสุดไปนะที่ประมาณสัก เอ่อประมาณสักเจ็ดสิบอาจารย์สักแปดสิบเอ็ดนะครับ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะตอนนี้ก็ย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต้องลุ้นกันว่า สภาพคล่องเนี่ยจะไหล นะครับ จากหุ้นนะครับ ตัวทองคำ silver เข้ามาตลาดคริปโตหรือเปล่านะจริงๆถ้าไปดูกราฟ Money Market นั้นเนี่ย เงินส่วนใหญ่นะยังอยู่ที่ Money Market อยู่นะยัง ไม่กล้านะที่จะออกมายังสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโต และ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ